ไทยประกันชีวิตจะพาคุณไป ตามอำเภอไทย และในวันนี้เราจะพาไปที่เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร ร้านกาแฟโปรดของคุณบัญชา จงไกรจักร ลูกค้าไทยประกันชีวิต และเรื่องราวดีๆ จากบริการไทยประกันชีวิต iService
โชคดีมากครับที่มีบริการ iService ของไทยประกันชีวิตนะครับทำให้คนไม่มีเวลาอย่างผมนะครับได้รับความสะดวกสบายครับหยิบโทรศัพท์ปุ๊บ login ผ่านเว็บไซต์ครับใส่เลขที่บัตรประชาชนก็สามารถทำธุรกรรมได้หมดเลยครับใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับทีนี้จะบอกว่าไม่มีเวลาไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่ครับ เพราะไทยประกันชีวิต iService ให้คุณทำธุรกรรมเรื่องประกันง่ายๆ ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ 24 ชั่วโมง
ขอบคุณไทยประกันชีวิตที่เข้าใจลูกค้าและทำทุกอย่างง่ายๆขึ้น
ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต